สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับผม อ่าพยากรณ์อากาศนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับวันอังคารที่สองเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมกับผมนายพงศธรจันสุตานะครับผม ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับผมก็มีฟ้าหลวยตอนกลางเว้นนะครับผมโดยจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งนะครับลมสิเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมจะอยู่ที่สิบถึงสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับ ครับสำหรับพยากรณ์อากาศอีกเจ็ดมื้อข้างหน้านะครับวันระหว่างวันที่สองถึงวันที่แปดเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะมีอากาศร้อนกับร้อนจัดนะครับผมมีฟ้าหลวงตอนกลางเว้นนะครับโดยจะมีฝนฟ้าคะนองนะครับกับลมกระโชกแห้งบางแห่งครับผมส่วนมากข้างตอนล่างของภาคนะครับตลอดช่วงนะครับลมสิเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ห้าถึงสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่อยู่ที่สามสิบหกถึงสี่สิบสามองศาเซลเซียสครับต่ำสุดที่อยู่ที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอจบการพยากรณ์เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน